EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ EditMeis Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเบคอนน้อยผจญภัยนะครับผมแกล้งคนฟาร์มตบเด็กซ่านะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าวันนี้นะครับจะมีเด็กซ่ามาหรือเปล่านะครับ ก็เห็นคนฟาร์มอยู่แล้วนะคนนี้ใช้ผลบาร์กี้นะ เราไม่น่าจะทำอะไรเขาได้นะครับ อ่า เมื่อกี้เราเห็นแวบๆอยู่คนหนึ่งตรงนี้นะครับ มาเดะ <laughs> เอาไหมเอาไหม เอาไหมแกล้งคนนะครับ คนนี้นี่นี่ <laughs> มาแล้วตัวซ่าเลยคนนี้เนี่ย <laughs> มาเดะ โอ้ยผลควันท่านผู้ชมเขามีผลควันด้วยนะครับ มาดีมาดี มาดีอุ้ยอุ้ยฟันแรงฟันแรงฟันแรง หนีหนีหนีครับผม มาปุ๊บก็เจอเด็กซ่าเลยเดี๋ยวขับเรือ <laughs> จะไปไหนมานี่ก่อน อืม อืม <laughs> พอฟันเราแล้วก็หนีเนี่ยครับผมท่านผู้ชม วนกลับมาไหมวนกลับมาไหม ไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห อย่างซ่าเลย ตรงนี้มีคนหนึ่งนะครับเขาตีบอสบาร์กี้อยู่นะครับเขาใช้ผลบาร์กี้ด้วยตีเขาไม่เข้านะครับ เฮ้ยตรงนู้นมีคนผลควันอีกคนหนึ่งนะครับ แกล้งเขากันดีกว่า <laughs> มองมอง <laughs> เอาไหมเอาไหม มาดิมาดิโอ้ยเขายิงเราเขายิงเรานะครับ <laughs> เอาไหมเอาไหม อืมช่วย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  ช่วยช่วยช่วยเราช่วย แกล้ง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 เฉยๆแกล้งเฉยๆ ทำไมเขาไม่ตีธรรมดา เขาตีธรรมดาก็ได้ อ๋อ เขาเก็บ mastery ผลได้แน่เลยท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวไป อี พี คูณสองให้เขาดีกว่าเนี่ยครับ อืม แกล้งไปแล้วล่ะ ฟัน เอ็น พี ซี เขาไปตัวหนึ่งเนี่ยครับ ชื่ออะไรนะ เอ แป๊บหนึ่งน่าจะชื่อเนี่ย ค่าหัวหมื่นหกคนนี้น่าจะใช่นะครับ แหม เปย์ให้คนขยันฟาร์มไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ คนนี้ จัดไป เมื่อกี้เราไปแกล้งเขาไป <laughs> โอเค ให้ไปละ สู้ๆนะครับ สู้ๆ ตรงนู้นมีคนหนึ่ง ตรงนู้นมีคนหนึ่ง เอาทหารเรือด้วยกันนะครับ คนเยอะนะวันนี้คนเยอะจัง ใช่ปะคนนู้นมาที่ซาซาปะ ใช่ปะคนนู้นมาที่ซาซา <laughs> เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ยหนีแกล้งหนีแกล้งหนี แกล้งหนีเนี่ยครับ เมื่อกี้เขาขับเรือหนีไปแล้วนี่ ยังกลับมาทำไมอีกเนี่ยฮะ โอเค แกล้งแล้วก็เปนะครับผม ไหนๆก็แกล้งแล้ว เลเวลยังน้อยอยู่นะครับ ซาเกิด เอ้า เอ้า ไป ขอค่าทีหนึ่งได้ไหม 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 เขาใช้ผลฟันนะครับผม ขอค่า อี เอ็กซ์ พี เลยเหอะ ขอค่า อี เอ็กซ์ พี เลยเหอะ พอแล้วไม่เอา เดี๋ยวตายสงสารนะครับผม โอเค เราย้ายเกาะกันดีกว่านะครับผม ย้ายเกาะกันดีกว่า ชึบ ไปเกาะทะเลทรายบ้างนะครับ ชึบ เมื่อกี้เขาตามมาขอบคุณเราไหมอะ ไม่ขอบคุณเลย อ๋อ นี่เขาขับเรือมาทิ้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เกาะทะเลทรายกันดีกว่า เผื่อจะมีคนนะครับ ที่เกาะทะเลทรายไม่มีคนนะครับ อืม เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับ ไป ย้ายเซิร์ฟ โอเค ก็ตอนนี้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ดูมีคนไหม เดี๋ยวขอแปลงร่างแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย มีเผ่าเงือกด้วย เอ้ย ใช้บาร์กี้ท่านผู้ชม <laughs> ฟันไม่เข้าแต่ก็ทำให้รำคาญได้อยู่นะ มีอยู่คนหนึ่งนะท่านผู้ชม ไม่มีนะครับ มีแต่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราเปิดฮาคีไปแกล้งเขากันดีกว่า เอ้ย อุ้ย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 เดี๋ยวนี้คนใช้ผลบาร์กี้เยอะเนาะ สายดาบตีไม่เข้าไง ขอแกล้งหน่อยแล้วกัน เอาไม่เอาเหรอ ไม่ต่อแล้วเหรอ ไปไหนอะแกล้งหน่อยเดียวเอง ไปเลยเหรอ โอ้เผาเงือกนะครับ ยังไม่เห็นชื่อเลยอะ โอ้ไปแล้วนะครับ ชื่ออะไรเมื่อกี้ อ่านไม่ทัน มามามากลับมากลับมา เดี๋ยวไปอีพีคูณสองให้ก่อนนะครับ เราไม่แกล้งก็ได้ ชื่ออะไรนะ อ่า เราไม่แกล้งก็ได้นะครับ โอเค เราขอโทษ อะไรอะปลาร้า <laughs> อะไรคือปลาร้า ปลาร้าอะไรอย่างงี้ป่ะ ปลาร้าปลาร้าอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเค เราขอโทษ เราเปย์อีพีคูณสองให้นายแทนแล้วกันนะ โอเค sorry <laughs> ขอโทษแล้วกันนะ <laughs> sorry ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ชึบ ไป เดี๋ยวไปดูเกาะทะเลทรายกันดีกว่านะครับ เผื่อจะเจอคนนี้ครับผม เฮ้ยเจอเรือเจอเรือ เจอเรือกำลังวิ่งอยู่นี่ครับ หยุดหยุด เจ้าโจรสลัดหยุด เจ้าจะไปไหน หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอตรวจค้นเรือหน่อย มีอะไรผิดกฎหมายไหม เขาเอาเรือสี่พันมาด้วยนะครับ จอดบอยจอด <laughs> ไม่จอด จอดไม่จอด ไม่จอด จะยิงแล้วนะ <laughs> ไม่ยอมจอดด้วย ค่าหัวเท่าไหร่ โอ้ย ค่าหัวสามแสนนะท่านผู้ชม น่าจะค่าหัวเยอะอยู่นะครับ ไม่จอด ไม่จอดนะ ไม่จอด เดี๋ยวเราจะขโมยเรือนะ ขโมยเรือเลยครับผม ไม่ยอมจอดนะครับ <laughs> แลกเรือกัน แลกเรือกัน เรือนายมันใหญ่ดีเราชอบนะครับ ไปดูที่เกาะลิงดีกว่านะครับ เผื่อจะมีคนฟาร์มนะครับ เราจะได้แบบ ไป อี พี คูณสองให้เขานะครับ มีไหม ที่นี่ทำไมมันเงียบจัง เงียบเงียบ ฮัลโหล มีไหม ไม่มีคนนะครับผม โอเค มีบอสลิงด้วยอ่ะ จริงๆ ที่ไหนมีบอสที่นั่นต้องมีคนล่าบอสเนาะ แต่ที่นี่ไม่มีนะครับ โอเค ย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ เอ้า drop เรือ <laughs> drop เรือเราท่านผู้ชม โอ้ โอเค ย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าท่านผู้ชม โอเค ก็ตอนนี้ผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับ เฮ้ย มีคนมีผลโมจิด้วย มีคนมีผลโมจิอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อุ้ย อุ้ย เขาสู้กันอยู่เหรอ โอ้ มีคนมีผลโมจิเนี่ยครับ เขาสู้กันอยู่ปะเนี่ย โอ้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  ว้าว ยังไง ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย ค่าหัวสองล้านห้า น่าจะไม่ธรรมดาท่านผู้ชม เดี๋ยวไปยุ่งกับเขาดีกว่านะครับ แกล้งเด็กดีกว่านะ ถนัดแกล้งเด็กมากกว่าเนี่ยครับ โอ้ ตรงนี้ทหารเรือแกล้งไม่ได้นะครับ เราเป็นพวกเดียวกันเนาะ โมจิตรงนี้ไปไหนละ มีวาโดด้วยท่านผู้ชม <laughs> มีดาบวาโดด้วยคนนี้มีดาบวาโดด้วยนะครับ โอ้ ใช้ฮาคิสังเกตด้วย หลบด้วย <laughs> โอ้ย <laughs> มีฮาคิสังเกตด้วยท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยเขาก็เล่นกับเรานะครับ น่าจะไม่ได้อัพสตัดดาบนะครับผม โอ้ โอ้ยหนักหนักหนัก <laughs> ตีหนักอยู่แน่ อยู่ไหนละ หยอก <laughs> น่าจะอยู่ น่าจะเพิ่งมาจากโลกใหม่หรือเปล่า <laughs> พูดไปฟัน ทำอะไรของนาย ทำอะไรของนาย ชึบ โอเค ตีเขาไม่ค่อยเข้า อ้าว หายไปละ น่าจะออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกาะอื่นกันดีกว่านะครับผม เกาะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูคนที่เกาะทะเลทรายกันดีกว่านะครับ ชึบ เกาะทะเลทรายก็ไม่มีนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกาะเริ่มต้นกันดีกว่านะ ผมว่าจะกดผลสายโลเกียถาวรให้แบบผู้เล่นใหม่สักผลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมดูเกาะโจรก่อนแล้วกันนะ ก่อนค่อยไปเกาะทหารเรือนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เห็นคนแวบๆ นี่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  ก็เจอคนแวบๆตรงนี้นะครับ นี่นี่เห็นคนกำลังวิ่งฟาร์มอยู่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เลเวลเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย level up level up level up ชื่ออะไรอ่ะ โอ้ ไม่มีผลด้วยนะครับ ชื่ออะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรากดผลถาวรให้คนนี้ดีกว่านะครับ ชึบ เอาไปเลย ผลถาวรสายโลเกีย เอาเป็น smoke แล้วกันนะ ตังค์ไม่ค่อยมีนะครับ กิฟ อืม ชื่ออะไรนะ ชื่อ ชื่อ เนี่ย ไม่มีนะครับผม ไม่มีชื่อเขาอะไม่มีชื่อเขานะครับ โอ้ อดกดผลถาวรเลยนะครับ คนนี้นะครับ ค่าหัวร้อยหกสิบเนี่ย อ๋อ เสียดายจังเลย เสียดายจังเลย กดถาวรให้ไม่ได้ โอเค ก็เดี๋ยวเรากด อี พี คูณสองให้เขาแล้วกันนะครับผม ผู้เล่นใหม่นะครับ อ่า กิฟ อ่า คนนี้นะครับ จัดไป โอเค สู้ๆ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ กดไม่ได้นะครับ ไม่เจอชื่อ ทำไมถึงไม่เจอชื่อ เรางง เรางงมาก กิฟ โอเค เสียดายจังเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทหารเรือดีกว่านะครับ ไปดูฝั่งทหารเรือบ้าง เผื่อจะแบบมีคนฟาร์มอยู่นะครับ กดให้คนนี้ไม่ได้ก็กดให้คนนู้นแล้วกัน ก่อนนี้มีคนไหม ชึบ ทหารเรือไม่มีคนฟาร์มนะครับผม โอ้ เสียดายจังเลย อดกดเลย โอเค ท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.